สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ตุรกีและซีเรียนะคะทำให้มีผู้ประสบภัยจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะคะตอนนี้ก็คือแบบเป็นจำนวนมากเลยที่แบบประสบเหตุประสบภัยอยู่นะคะแล้วก็ได้มีหน่วยงานต่างๆแบบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือจำนวนมากนะคะหนึ่งในนั้นก็คือพี่จินยองนะคะสมาชิกของวง GOT เซเว่น นะคะก็ได้บริจาคเงิน สามสิบ ล้านวอนนะคะผ่านมูลนิธิ Save the Children นะคะเพื่อช่วยผู้ประสบภัยนะคะเหตุแผ่นดินไหวที่ตุรกีและซีเรียครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่จินยองก็ได้เคยมีไปถ่ายทำละครที่ตุรกีด้วยเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะและพี่จินยองนะคะก็รู้สึกเสียใจต่อโศกนาฏกรรมในครั้งนี้นะคะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งในตุรกีแล้วก็ซีเรียนะคะ แม้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยนะคะแต่ก็อยากจะช่วยเหลือในตรงนี้นะคะทุกคนค่ะใหม่ก็อยากจะขอเป็นตัวแทนทั้งชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะส่งกำลังใจแรงเชียร์แรงใจไปให้ชาวตุรกีแล้วก็ชาวซีเรียนะคะที่เป็นผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะคะในเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะในครั้งนี้ให้รอดพ้นปลอดภัยนะคะจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะแล้วก็ขอให้ผู้ประสบเหตุทุกคนนะคะที่แบบยังติดอยู่ในซากตึกปรักปักพังก็แล้วแต่นะคะขอให้รอดมาปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ